ครับข้อนี้เขาบอกว่าระบบระบบหนึ่งครับประกอบด้วยกระบอกสูบบรรจุแก๊สอุดมคติ ถ้าแก๊สภายในกระบอกสูบมีความเปลี่ยนแปลงความดันและปริมาตรเป็นดังกราฟจาก A ไป B ไป C และก็กลับมา A จงหางานครับงานคือ delta W ใช่ป่ะที่แก๊สทำเป็นกิโลจูล ถ้าขั้นตอนการเคลื่อนที่เป็นแบบนี้ A ไป B และ B ไป C C ก็มา A จะเห็นได้ว่า ถ้าปริมาตรลดลงครับ ปริมาตรเพิ่ม delta W เป็นบวกใช่ไหม ถ้าปริมาตร ลด delta W ก็เป็นลบใช่ป่ะครับ ดังนั้นถ้าจาก A ไป B เนี่ย งานจาก A ไป B เนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ ปริมาตรเพิ่มใช่ไหมครับจาก 0.2 เป็น 0.4 A จาก B เนี่ยไปบวก B ไป C เนี่ยลบหรือบวกครับ ลบใช่ป่ะ C ไป A เนี่ย ลบหรือบวกครับ เป็น0ใช่ป่ะครับเพราะปริมาตรไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าน้องเจอกราฟลักษณะเนี่ย ให้รู้ไว้เลยครับว่า งานของมันเนี่ยคือ พื้นที่ ในลูป พื้นที่ในลูป ลูปของมันคือเนี่ย คือลูป งานของมันคือพื้นที่ตัวเนี้ย นั่นเอง อย่างนั้นงานของมันคืออะไรครับงานของมันคือ1/2คูณพื้นที่ฐานคือ 0.2 ใช่ไหมครับคูณสูงคือ5คูณ10กำลัง5ลบ2คูณ10กำลัง5ได้3คูณ10กำลัง5เท่ากับ3คูณ10กำลัง4จูลก็คือคำตอบ ข้อนี้ครับตอบ3คูณ10กำลัง4จูลหรือเท่ากับ30กิโลจูล แต่น้องอย่าเพิ่งเชื่อครับ ถ้าน้องไม่เชื่อว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ในลูปนะเดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้ดู ถ้าเราแยกกราฟตัวเนี้ยครับกราฟนี้นะเป็นกราฟดังกล่าว คือกราฟนี้ จาก5คูณ10กำลัง5จาก A ไป B ก่อน จาก A ไป B ครับ และจาก B ไป C แล้วก็จาก C ตัวเนี้ย ไป A จากตัวเนี้ยถ้าเรามาพิจารณาทีละอันเนี่ยครับ พื้นที่ใต้กราฟของมันเนี่ย คือพื้นที่ตรงนี้ คือพื้นที่ตรงนี้ คือพื้นที่ไม่มีใช่ป่ะ ถ้าเราจะเห็นได้ว่า พื้นที่ใต้กราฟตรงเนี้ยครับเป็นบวกใช่ป่ะซึ่งมันบวกเยอะมากเลย และพื้นที่ใต้กราฟตัวเนี้ยเนื่องจากปริมาตรลดลงพื้นที่ใต้กราฟเป็นลบใช่ป่ะ ถ้าเราเอาพื้นที่ใต้กราฟทั้งหมดเนี่ยมาบวกมาลบกันตามเครื่องหมายของมันเนี่ย พื้นที่ของมันนะครับก็คือ พื้นที่ในลูปใช่ป่ะ ดังนั้นเราสรุปได้เลยครับว่างานของมันเนี่ยคือ พื้นที่ในลูปนั่นเอง อาจจะงง ข้อนี้ดูทีละขั้นก็ได้จาก A ไป B ก่อน จาก A ไป B งานของมันคืออะไรครับคือพื้นที่ใต้กราฟใช่ป่ะซึ่งเป็นบวกใช่ป่ะ ได้พื้นที่ใต้กราฟเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมครับเศษ1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนาน ผลบวกด้านคู่ขนานครับด้านนี้สูง5ด้านนี้สูง2คูณ10กำลัง5ก็รวมกันเป็น7คูณ10กำลัง5คูณสูงครับสูงคือ 0.2 มาดูที่ตรงนี้ครับจาก B ไป C B ไป C เนี่ยงานต้องเป็นลบใช่ป่ะครับแต่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็น 0.2 คูณกับ สูงของมันคืออะไรครับ2คูณ10กำลัง5ก็เป็น แต่ติดลบใช่ไหมครับเป็นลบ4คูณ10กำลัง4ตัวนี้ครับเป็น7คูณ10กำลัง4แต่ตัวนี้ครับเป็นเท่าไหร่ครับเป็น0ใช่ไหมครับเพราะปริมาตรไม่เปลี่ยนเดลต้า V เป็น0ถ้าเราเอา3ขั้นตอนเนี่ยมาบวกกันครับจะได้คำตอบเป็น3คูณ10กำลัง4จูลไหมครับเท่ากันใช่ป่ะดังนั้น สรุปได้เลยครับว่า งานของแก๊สถ้ามีหลายๆขั้นตอนเนี่ยงานของมันคือ พื้นที่ข้างในลูป นั่นเอง ตอบ3คูณ10กำลัง4จูลไหมยังตอบไม่ได้ต้องทำให้เป็น กิโลจูลก่อนข้อนี้ตอบ30กิโลจูลเป็นคำตอบครับ